โอเค มา ต่อกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม อืม เกมพอร์ต เกมสุดท้ายครับ เบอร์มูด้าอะไรสักอย่าง เกมสุดท้ายครับคุณผู้ชม โอ้ในที่สุดเราก็มาถึงเกมสุดท้าย โอ้ present ภูมิใจเสนอ Production Media Bermuda Syndrome ใช่เปล่าวะ โอ้ เค บินไปไหนวะเนี่ย โอ้ โอ้โห เครื่องบินตก ตกไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> ใครวะเนี่ย โอ้โห เช็ดเค เปิดเรื่องมาอย่างเจ๋ง เอาแล้วกูค้าง เดี๋ยวนะ มึงก็โฟกัสหน่อยดิลูกพี่ เออ ให้มันดูชัดๆหน่อย ไอ้ห่า อ๋อ ตัวกู ติด ติดแงก <laughs> โอเค ออกไงวะเนี่ย อาวุธอยู่ไหน กด B ดู มันไม่มีมีดเลยเหรอวะ แล้ววันไหนกูจะออกได้เนี่ยฮะ กูต้องกดตัวไหน อ๋อ เห็นมือละ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนของไงวะ กด มันกดตัวไหนวะ มันต้องมีตัวกดอยู่ดิ ตัวกดตัวนี้วะ อ้า นี่ไง กูเจอแล้ว นี่ โอ้ ฮึจะ นี่ไง โดนตีนกูไปส้นตีน อืม อ่ะ ขึ้น ขึ้น ช่วยคนก่อน แหม คนดีอยู่แล้ว อืม ไปไหนก็ไปไปอีสัตว์ อืม เฮ้ย อุ๊ย ล้ม เฮ้ย อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฮะ ตีนถีบแม่งอีสัตว์ ถีบไม่ได้วะ <laughs> ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวกูดูดิ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ ผู้หญิง ปลอบใจหน่อย โอเค มันทำไงวะ โอเค
Fine jungle you got here. I knew I sh-
Please do not touch me. You have caused enough trouble already.
โอเค
I caused you trouble? Really sorry about.
You do not understand. I have to.
Hey, look. Let's talk about.
You have ruined.
อืม มึงคุยเสร็จ ยังเย็ดแม่
From where I was standing, there wasn't a lot of it left to ruin.
You do not understand.
Here's a thought.
โอเค เอามีดอยู่ไหนวะ ไป อะไรวะเนี่ย ขี้งงเว้ย อ๋อ คานไปได้ เจอไดโนเสาร์ เฮ้ย มีไดโนเสาร์ว่ะ เอาไงดีวะ เฮ้ย อย่างนี้ต้อง มันกำลังแดกอยู่ เอากูตาย <laughs> เฮียอะไรเนี่ย โอเค โอเค เกมครวยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> รู้คิดว่ามันเป็นไดโนเสาร์อะ เออ อ่ะ แค่นี้พอแล้วกันนะครับคุณผู้ชม